เอายังอยู่กันในพื้นที่สุราษฎร์ธานีค่ะ ติดตามในเรื่องของท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ได้นำผู้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการจัดประชุมส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับภูมิภาคอาเซียน กิจกรรมจัดประชุมส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับภูมิภาคอาเซียน ลงพื้นที่โชว์ศักยภาพความพร้อมค่ะ นายสมชายเซมมณีนะคะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้นำทีมผู้เข้าร่วมประชุม โครงการส่งเสริมการจัดประชุมส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับภูมิภาคอาเซียน กิจกรรมจัดประชุมส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับภูมิภาคอาเซียน หรือว่าสุราษฎร์ธานีไมซิตี้ค่ะ ไปลงพื้นที่สำรวจศักยภาพความพร้อมทางด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมกันขับเคลื่อนจังหวัดสุราษฎร์ธานีไมซิตี้เพื่อที่จะขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ไมซิตี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เป็นศูนย์กลางของการจัดประชุมแล้วก็นิทรรศการระดับภูมิภาคอาเซียนค่ะ
ครับด้านนาย ด้านนายธราทิพย์ทองเจิมนายกอบจพังงาที่เดินเดินทางเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวบจังหวัดพังงามีพื้นที่รอยต่อกับอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยจะสามารถเดินทางจากเขาซกนะครับไปยังตะกั่วป่าเชื่อมโยงทะเลอันดามันเส้นทางลักก็เชื่อมต่อกับอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาซึ่งถือได้ว่าเส้นทางการท่องเที่ยวมีความสะดวกปลอดภัยกับการเดินทางของนักท่องเที่ยว ในช่วงฤดูท่องเที่ยวนะครับเบื้องต้นได้มีการพูดคุยกันระหว่างนายกอบจสุราษฎร์ไว้แล้วเรื่องจะได้ร่วมกันทำกิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพจากพนมไปยังอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับ
ค่ะทางด้านของนางรำลึกอัศวชินค่ะนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวกอเต้าและผู้ประกอบการท่องเที่ยวกอเต้าก็บอกพันนีค่ะว่าในฐานะผู้ประกอบการท่องเที่ยวค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะเป็นเมืองไมซิตี้แล้วก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐค่ะที่จะเป็นฟันเฟืองในการผลักดันนโยบายของรัฐบาลก็เชื่อว่ากอเต้าค่ะก็เป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยค่ะให้ความสนใจแล้วก็จะเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากทางนี้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวบนเกาะเต่าก็บอกว่ามีความพร้อมมากๆเลยนะคะที่สุราษฎร์ธานีจะเป็นเมืองไมซิตี้นั่นเองค่ะ
อืม เอาละ